ครับที่แต่งขึ้นโดย ได้รับข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นเรื่องของ เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาชอบคิดเงินแม่เขานะครับเวลาแม่เขาให้ทำอะไร ถ้าใครร้องเพลงนี้ได้ ช่วยร้องกันนะครับ เด็กน้อยยื่นกระดาษให้แม่ แม่ครับค่าตัดหญ้าห้าบาท เก็บกวาดทำความสะอาด ผมคิดหนึ่งบาทห้าสิบสตังค์ ค่าซื้อของให้แม่ดูแลน้อง สองบาทห้าสิบสตังค์ เทขยะล้างกาลามัง รวมกันแม่ค้างชำระ สิบเก้าบาท
แม่อ่านแล้วเขียนกลับไป ฝากให้ลูกพิจารณา เก้าเดือนอุ้มท้องไม่คิดเงิน เจ็บป่วยดูแลไม่คิดเงิน ทำเสียใจเสียน้ำตาไม่คิดเงิน เลี้ยงดูยาวนานไม่คิดเงิน คือราคา ของความรัก ความรักของแม่ไม่คิดเงิน
เด็กน้อยอ่านจบ น้ำตาหยด น้ำตาหยดโตหลั่งไหล แม่ครับ ผมเสียใจ แม่ครับ ผมรักแม่
แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมดลองได้ไหมคะแม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมดช่วยหน่อยได้ไหมคะทุกคนมีแม่เนาะ หมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด แม่จ่ายหมดแล้ว แม่
ไม่ค้างชำระ
โอ้ว้าว แต่ ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด
โอ้เยี่ยม
แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ ไม่ หมด